ตอนนี้ในวิชา Engineering Mechanics ของเรานะครับ ก็จะมาพูดในหัวข้อนะครับ มาแนะนำพวกเราเรื่องโครงกรอบและเครื่องมือกลนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นโครงสร้างรูปแบบหนึ่งนะครับ ทางด้านวิศวกรรมของเรานะครับ อย่างเครื่องมือกลอาจจะมีลักษณะเป็นระบบรอกระบบเฟืองต่างๆ เข้ามาเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างนะครับแต่ในตัวอย่างที่เรียนเนี่ยจะไม่มีตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นชิ้นส่วนเป็นโครงสร้างอย่างเดียวนะครับ ดูที่โจทย์เลย โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการหาค่าแรงปฏิกิริยาอะไรพวกนี้ครับ แรงภายนอกแรงภายในต่างๆนะครับ โครงสร้างเหล็กกล้า2ชิ้นนะครับถ้าดูก็คือเนี่ยครับมี2ชิ้น ชิ้น AB กับชิ้น BT นะครับ ถูกประกอบเข้าด้วยกันถ้าดูการประกอบของมันเนี่ยคือประกอบที่จุด B จุด B ตัวนี้จะเป็นสลัก นะครับ ที่ประกอบกันเนี่ยคือที่จุด B เนี่ยแหละเป็นสลัก นะครับคล้ายๆเป็นการเจาะรูแล้วก็ ร้อยน็อตร้อยโบลต์เข้าไป นะครับเพื่ออะไรนะครับ เพื่อรับแรงนะครับ เพื่อรับแรงกระทำภายนอกแบบจุดนะครับ800 นิวตันดังรูป ไอ้ตัว800นี่เป็นแรงภายนอก ให้หา2ส่วนหลักๆครับ ให้หาแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับที่จุด A กับจุด T จุด A กับจุด T และแรงภายในหมุด ที่จุด B ที่ยึด2ชิ้นส่วนนี้เข้าด้วยกันที่จุด B นะครับ หลักการก็คือต้องรู้ว่าที่จุด A เนี่ย free body จะไม่ทราบค่ากี่ตัว ที่จุด T น่าจะเป็นล้อเลื่อนมั้งครับ ตัวไม่ทราบค่าต้องกี่ตัว นะครับ เพราะนั้นขั้นตอนแรกก็ให้เขียน free body ให้เรียบร้อยก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาที่ล้อเลื่อนก่อน อันนี้เป็นล้อเลื่อนนะครับล้อเลื่อนท่านคงรู้ก็1ตัว นะครับ ก็ TY กันแล้วกัน นะครับ ส่วนที่จุด A เป็น Fixed Support หรือแบบยึดแน่น เพราะนั้นตัวไม่ทราบค่าต้อง3ตัวครับ AY AX แล้วต้องเกิดโมเมนต์ด้วยครับ MA Free Body ในเบื้องต้นนะครับ ทั้งระบบเรียบร้อยแล้วครับ เพราะนั้นแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับที่จุด A ก็แสดงว่าให้หา3อย่าง นะครับ หา AX หา AY แล้วก็หาโมเมนต์ ส่วนที่จุด T หาแค่1อย่างแรงตั้งฉาก TY นะครับ ดูที่ free body สีชมพูนี้นะครับ ส่วนแรงภายในบุตรที่จุด B นะครับ จะเกิดตัวไม่ทราบค่า2ตัวเดี๋ยวเขียนให้ดูคือ BX กับ BY เหมือนเป็นหิ้งนะครับแต่เป็นภายใน จะขอวาดรูปแยกล่างไว้เลยก็แล้วกันนะครับคือแยกตรงสลักยึดที่จุด B หรือที่หมุดที่จุด B เอา2 member นี้แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง นะครับเขียนตรงแรงปฏิกิริยาที่ support ก่อน ตอนนี้นะครับ แล้วตรงที่จุด T ก็ TY ใส่ระยะต่างๆลงไปให้เรียบร้อยนะครับ1เมตร1เมตร ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะค่อยบอกว่ามาอย่างไรอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วตรงหมุดที่จุด B นะครับ ให้เราเขียนแยกชิ้นส่วนให้ชัดเจน เขียนให้ถูก นะครับ สมมติว่าชิ้นนี้เราให้เป็นแรงลง ที่จุด B นะครับ ให้เป็นแรงลงตรงนี้ต้องเป็นแรงขึ้นครับ นี่คือ BY นี่คือ BY นะครับ ถ้าทางนี้สมมุติไปทาง ซ้ายมือ BX อันนี้ นะครับ ต้องทางขวามือ จะตัวไม่ทราบค่า2ตัว ตอนที่เราแยกล่าง หรือในบางครั้งในบางตัวอย่างที่เราเคยพบเห็นหรือไปศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเขาอาจจะมองชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนแรงตามแนวแกนไปเลยก็ได้ นะครับหรือจะแยกตรงหมุด B เป็น2แรงแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นจะอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ ความสูงครับ ความสูงกับระยะราบตรงนี้เขาไม่บอกมาครับ เขาจะดูว่าเราหาเป็นไหม แต่เขาบอกความยาวชิ้นส่วนนี้ 1.5 กับมุมนี้ 45 หาความสูงนี้ได้ไหมครับ คงไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำไง เอา 1.5 ตรงนี้ครับแตก เนี่ย 1.5 เนี้ยแตกให้ดิ่ง เนี่ยให้มันดิ่งเป็นระยะดิ่ง แล้วก็จับมันนอนเป็นระยะราบ ถ้าเอา 1.5 ตัวเนี้ย นอนเป็นระยะราบจะเป็นคอสเท่าไหร่ครับ คอส 45 จะเป็นคำว่า 1.5 คอส 45 นะครับถ้าคิดเลขเลยจะได้ 1.06 เมตรครับ กดดู นะครับ ส่วนตัวนี้ ถ้า 1.5 ตัวนี้ ทำให้เป็นระยะดิ่ง สายเท่าไหร่ครับ สาย 45 1.5 สาย 45 กดเลขดูจะ 1.06 เหมือนกัน เพราะคอส 45 สาย 45 จะมีค่าเท่ากัน เพราะนั้นระยะราบตัวนี้ใส่เพิ่มเติมได้เลย 1.06 เมตร 1.06 เมตร ตอน free body ระบบย่อยที่เราแยกร่างกัน free body พร้อมแล้วครับ เราหา ให้ครบ ผมนั้นถ้าเรื่องเขียนคนละสีจริงๆนะเขียนสีเดียวกันนะครับแล้วก็ตรง bx กับ by นะให้ครบนะครับหาให้หมดให้ได้ ใช้ทั้งระบบก็ได้ใช้ระบบย่อยก็ได้ เริ่มต้นดังต่อไปนี้ ข้อนี้ถ้าเราดูเนี่ย ใช้ทั้งระบบไม่ได้ นะครับเพราะนั้นจะ ไม่ได้เพราะอะไรก็ลองไปดูเอานิดนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าให้เริ่มระบบย่อย ระบบย่อยเลือกมาสักหนึ่งชิ้น นะครับ ผมขอเลือกชิ้นนี้ก่อน มันทำได้หลายแบบนะ ถ้าเลือกชิ้นนี้ก่อนเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้3 4 5ไม่รู้5เยอะเกิน นะครับเอาชิ้น BT ขึ้นก่อน ดีแบบรู้ลองดู ถ้าเอาชิ้น BT ขึ้นก่อน หาเนี่ยให้ครบ หักล้างกัน ถ้าจะ take moment ควรจิ้มที่จุดใดครับ B หรือ T ครับ ตัวไม่ทราบค่าทิ่มเยอะๆไว้ก่อน ควรจุดอะไร จุด B ควรจุด B เพราะว่าถ้าเอาจุด B เป็นจุดหมุน เนี่ยมันจะทิ่มหมดอ่ะไม่รู้ไม่รู้มันจะเหลือแค่ TY เข้าใจไหมครับTY ตามเป็นบวกนะเพราะนั้นต้องลบอะไร ลบ TY คูณกับ 1.06 ตัวนี้ ลบ TY คูณ 1.06 มีแค่นี้แหละครับ มุมมองการหมุนหมุนประมาณนี้ ย้ายข้างให้ดี ย้ายให้เป็นย้ายเป็นไหมเนี่ย TY ติดลบนะ อันนี้ศูนย์ไม่มีอยู่ อันนี้ก็เหมือนว่าย้ายมาทำอะไร มาหารก็ได้เท่าไหร่อยู่ดี ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้น TY ของเราเท่ากับศูนย์ครับใส่สองรูปเลย ใส่สองรูปเลย ตอนนี้แรงปฏิกิริยาตรง roller ได้เป็นศูนย์แล้ว อารมณ์แบบนี้เนาะ พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหาที่เหลือครับ หาที่เหลือ คือ BX กับ B อะไรของ free body นี้ BX กับ B อะไร BY แต่ถ้ามีความคิดเล็กๆสักนิดนึงเนี่ย พวกเราว่า BX กับ BY มีค่าไปอะไรหมดเลย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าไม่คำนวณ อันนี้ก็ศูนย์ไม่อันแล้วอ่ะ BY เป็นอะไรเป็นอะไรเหมือนกันเป็นศูนย์เหมือนกันศูนย์หมด สาเหตุชิ้นนี้ศูนย์หมดเพราะอะไรมันไม่มีแรงกระทำเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเขียนเอาเชิงสักนิดหนึ่งนะครับเขียนเอาเชิงสักนิดหนึ่ง ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ มี by มี ty เนี่ยแหละครับขึ้นเป็นบวก นะครับ by ไม่มีใครสู้กับมันก็เป็นศูนย์แค่นี้ครับ พอศูนย์ก็เขียนมันก็เลอะเทอะก็เขียนเป็นศูนย์ไปเลย ซิกมา fx เช่นเดียวกัน bx มีตัวเดียวครับ bx ก็เป็นศูนย์ เป็นศูนย์หมดเลยครับ เอาศูนย์ไปใส่ในรูปเลยครับ เอาศูนย์ไปใส่ในรูปเลยครับ เชื่อมโยงข้อมูลดีๆครับอันนี้ศูนย์อันนี้ก็ศูนย์ด้วย ลามไปชิ้น AB แล้วครับ จากการทำชิ้นระบบย่อย BT นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ระบบย่อยเผด็จศึกคำตอบที่เหลือเลยครับ คำตอบที่เหลือคือนี้ครับ1 2ตรงโมเมนต์นะครับตรง support แบบยึดแน่นที่จุด A นะครับก็เป็น free body ของชิ้นส่วน AB AB นะ AB AB นะครับ ก็ลองคิดดูว่าจะหาอะไรได้มั่ง ถ้าเอาจุด A เป็นจุดหมุน ตามเป็นบวก รูปนี้นะครับชิ้นนี้นะครับ ระบบย่อยชิ้นนี้ AB ถ้าเอาจุด A เป็นจุดหมุนน่ะแสดงว่าผมจะหาอะไรครับตอบได้ไหมเอ่ย หา M อะไรครับ MA เข้าใจไหมครับ ไอ้คำว่าเทปไว้เนี่ยทิ่มเท่านั้นที่หมุนไม่ได้ โมเมนต์เป็นเวกเตอร์อิสระอยู่ตรงไหนก็เหมือนกันเข้าใจไหมครับเพราะนั้นถือว่าเราจะหา MA เริ่ม ตามเป็นบวกแต่ MA ที่สมมุติไว้มันทวนครับก็ต้องขึ้นว่าลบ MA ลบ MA ถ้าเอานิ้วจิ้มจุด A เพื่อหา MA มีแรงอะไรอีกหนึ่งแรงครับที่เป็นค่าตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์แล้วหมุนได้ครับ แรงอะไรครับ8อะไรครับ800ใช่ไหมครับ บวกด้วย800 800คูณเท่าไหร่ครับที่จุด A คูณ1
หนึ่งครับ
เก่งมากฝั่งออนไลน์เท่ากับ0เท่ากับ0ย้ายให้เป็นครับ MA ติดลบย้ายไปติดบวกขอเขียนฝั่งซ้าย800คูณ1คงไว้ครับ ได้มา800ครับ แต่โมเมนต์คือแรงคูณกับระยะทาง นะครับแรงคูณระยะทางก็คือนิวตันเมตรครับแรงคูณระยะทาง คำตอบออกมาติดบวกแสดงว่า MA ใน free body ที่ทวนเข็มถูกแล้วครับอย่าลืมสรุปเรื่องพวกนี้ด้วย แต่นี้ ไม่ต้องเทคแล้ว นะ MA เอาไปใส่ในรูปเลยนะครับ800ได้แล้วนี่ ตอนนี้เหลือแค่ AY กับ A อะไรครับ AX ถ้าอยากรู้ AY ของระบบย่อยชิ้นส่วน AB ก็ใช้ซิกมา FY จัดการเลย นะครับซิกมา FY เท่ากับ0นะครับ ขึ้นเป็นบวก ขึ้นเป็นบวก ถ้าแกน y free body ตัวนี้ ก็มีแค่ AY 800 แล้ว BY บ้องบ้องมันก็เป็น0ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นก็มีแค่ AY กับ800คุยกันนั่นแหละครับก็ AY แรงขึ้น ลบด้วย800แรงลงแรงกระทำภายนอกเท่ากับ0ตัวแปรติดบวกก็ได้เท่ากับ800ครับ AY ของเราหน่วยเป็นนิวตันนะครับข้อนี้ แรงกระทำภายนอกเป็นนิวตันตั้งแต่ต้นแรงปฏิกิริยาโจทย์สั่งให้ตอบในหน่วยนิวตัน เพราะนั้น AY ของเราออกมาติดบวกแสดงว่าขึ้นนะมันถูกแล้ว เอา800ตัวนี้ไปใส่ใน free body เลย ใส่รูปนี้ด้วยทั้งระบบด้วย นะครับโมเมนต์ด้วยนะครับ800 800นิวตันเมตร AX ของเรา ถ้าลูกตามองมีค่าเป็นเท่าไหร่แน่นอนครับ เป็น0เป็น0 x เป็น0ครบแล้วครับแต่เขียน x ให้ผมหน่อย ซิกมา fx เท่ากับ0นะครับขวาเป็นบวก x ก็ถือว่าเป็น0คำตอบได้ครบหมดแล้วครับมีสิทธิ์เลิกได้แล้ว นะครับแต่ผมจดเพิ่มเติมให้สักนิดหนึ่งนะครับคือ เราทำตรงชิ้น BT เสร็จ นี่คือชิ้น BT เราทำเสร็จ ถ้าดูตามขั้นตอนที่สอนเนี่ยพอทำชิ้นนี้เสร็จ ให้ไปทำชิ้นนี้ต่อถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราทำชิ้นนี้เสร็จแล้วเราบอกเราไม่ทำตรงนี้ เราไปทำที่ทั้งระบบก็ได้เข้าใจไหมครับ ไปทำที่ทั้งระบบก็จะได้3คำตอบที่เหลือนี้เหมือนกัน เข้าใจการเชื่อมโยงก็ไม่รู้ทำชิ้นนี้เสร็จ ไม่ต้องจำเป็นต้องไประบบย่อยก็ได้ไปที่ทั้งระบบก็ได้เอาคำตอบที่มาใส่คำตอบเดียวเข้าใจไหมครับแล้วหาชมพูเนี่ยให้ครบ ดังต่อไปนี้ ผมไม่สอนเลยนะหรือ คือเนี่ยแล้วมานี่เลย เนี่ย นะครับ จาก free body ทั้งระบบ ไม่รู้เข้าใจป่ะ ไปไล่เรียงดูนิดๆไม่ต้องระบบย่อย2รูปก็ได้ ทำ1รูประบบย่อยพอได้ข้อมูลตรงระบบย่อยเสร็จไปเชื่อมกับ ที่รูปโจทย์ทั้งระบบ แล้วหาตรง support A ให้ครบ เนี่ยครับหาให้ครบ ก็ถือว่าคำตอบครบแล้วเช่นเดียวกันเพราะเรารู้ bx กับ by ตั้งแต่ชิ้นส่วน bt แล้ว นะครับประมาณนี้ โครงกรอบและเครื่องมือกลวิศวกรรมโยธาเราเอาแค่ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นลองรู้จักการเชื่อมโยงระหว่างระบบย่อยทั้งระบบ การหาข้อมูลกลับไปกลับมาเชื่อมโยงกันได้ดีกันแล้วกันนะครับ ก็สำคัญก็ take moment ใช้สมการสมดุลนั่นแหละครับให้มันแม่นยำให้มันเป็นได้แล้วนะครับ